ด่วนที่สุดครับ ชายแดนช่องบกเดือดเขมรวิ่งโร่ฟ้อง UN ทันที หลังปะทะ แล้วใครกันแน่ที่เริ่มก่อน เรามีคำตอบ ท่านผู้ชมครับ เสียงปืนเพียงไม่กี่นัดที่ดังขึ้นณช่องบกจังหวัดอุบลราชธานี ใครจะไปคิดล่ะครับว่ามันอาจจะกลายเป็นชนวนความขัดแย้งระดับโลก ที่อาจจะลุกลามใหญ่โตไปไกลกว่าที่เราคาดคิดได้ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆอีกต่อไปแล้วนะครับ เพราะทันทีที่เสียงปืนนัดสุดท้ายเงียบลง ฝ่ายกัมพูชากลับประกาศกร้าวออกมาทันทีเลยว่า จะเตรียมลากประเทศไทยขึ้นสู่เวทีศาลโลก เตรียมฟ้อง UN หรือสหประชาชาติ จากเหตุประทะที่เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานี้เอง คำถามสำคัญที่ดังก้องอยู่ในใจของคนไทยทุกคนในตอนนี้ก็คือ เรื่องราวทั้งหมดนี้มันเป็นมายังไงกันแน่ แล้วใครกันที่เป็นฝ่ายเริ่มก่อน วันนี้เจาะประเด็นเดือดจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกทุกแง่มุม ค้นหาความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังฉากการปะทะครั้งนี้ ว่ามันเป็นแค่เหตุการณ์กระทบกระทั่งตามแนวชายแดน หรือมันคือละครฉากใหญ่ที่ถูกวางแผนเอาไว้อย่างแยบยลกันแน่ เรามาเริ่มกันที่ฉากแรกของเรื่องนี้กันเลยครับ เปิดฉากความตึงเครียด ในเช้าวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริเวณแนวชายแดนช่องบกจังหวัดอุบลราชธานี ความเงียบสงบที่เคยมีก็ถูกทำลายลงด้วยเสียงปืน เกิดการประทะกันขึ้นระหว่างทหารไทยและทหารกัมพูชา รายละเอียดของการประทะในตอนนั้นยังคงสับสนวุ่นวาย แต่สิ่งที่น่าตกใจและน่าสนใจยิ่งกว่าเสียงปืนที่ดังขึ้น ก็คือปฏิกิริยาของฝ่ายกัมพูชาครับ พวกเขาเคลื่อนไหวได้เร็ว เร็วจนน่าผิดสังเกต พูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ ยังไม่ทันที่ควันปืนจะจางหายไปด้วยซ้ำนะครับ รัฐบาลกัมพูชาก็ออกมาแถลงการอย่างเป็นทางการเลยว่า จะนำเรื่องนี้เข้าสู่กระบวนการของสหประชาชาติ และเตรียมยื่นฟ้องประเทศไทยต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อศาลโลกนั่นเอง
ท่านผู้ชมลองคิดตามนะครับ โดยปกติแล้ว เหตุการณ์กระทบกระทั่งตามแนวชายแดนที่มีพื้นที่ทับซ้อนมันเกิดขึ้นได้ และมักจะจบลงด้วยการเจรจาระดับผู้บังคับบัญชาในพื้นที่ หรืออย่างมากที่สุดก็คือการประท้วงทางการทูต แต่นี่อะไรครับ นี่คือการประกาศยกระดับปัญหา จากเรื่องของทหารสองนาย ให้กลายเป็นข้อพิพาทระดับโลกในทันที แบบไม่รั้งรอเลยแม้แต่น้อย มันเหมือนกับว่าพวกเขามีสคริปต์อยู่ในมืออยู่แล้ว เหมือนกับว่าพวกเขารอคอยจังหวะนี้มานาน และเมื่อเสียงปืนดังขึ้น ก็แค่ทำตามบทที่เขียนเอาไว้เท่านั้นเอง ปฏิกิริยาที่รวดเร็วเกินปกตินี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของความน่าสงสัยทั้งหมด มันทำให้เราต้องย้อนกลับมาตั้งคำถามว่า นี่ไม่ใช่แค่การปะทะกันธรรมดาธรรมดาแล้วล่ะ แต่มันอาจจะมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นซ่อนอยู่ ทีนี้เมื่อฝ่ายหนึ่งกล่าวหาเราอย่างหนักหน่วง เราก็ต้องมาฟังความจากอีกฝั่งหนึ่งกันบ้าง เรามาดูในมุมมองของประเทศไทย และข้อกล่าวหาที่สวนกลับไปอย่างมีนัยสำคัญกันครับ แน่นอนว่ากองทัพบกของไทยเราไม่ได้นิ่งนอนใจ ได้มีการออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงในทันทีเหมือนกัน แต่เนื้อหานั้นมันกลับเป็นหนังคนละม้วนกับที่ทางกัมพูชากล่าวอ้างโดยสิ้นเชิง ทางกองทัพไทยยืนยันอย่างชัดเจนเลยนะครับว่า ฝ่ายกัมพูชาต่างหากที่เป็นผู้เริ่มต้นยิงยั่วยุก่อน โดยเป็นการยิงเข้ามาในเขตแดนของประเทศไทยบริเวณช่องอานม้า ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากจุดปะทะที่ช่องบกนั่นแหละครับ ฐานไทยของเราจึงจำเป็นต้องทำการยิงตอบโต้กลับไป เพื่อป้องกันอธิปไตยของชาติ ซึ่งมันเป็นไปตามหลักปฏิบัติสากลทุกประการ แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นครับ เพราะกองทัพไทยได้เปิดเผยข้อมูลชิ้นสำคัญ ที่เปรียบเสมือนจิ๊กซอว์ตัวใหญ่ ที่อาจจะทำให้เราเห็นภาพรวมของเหตุการณ์ทั้งหมดได้ชัดเจนขึ้น ข้อมูลที่ว่านั้นก็คือ การมีอยู่ของกลุ่มบุคคลที่เรียกตัวเองว่า คณะ IOT หรือ International Observation Team
หลายคนอาจจะถามว่าคณะ IOT นี่คืออะไร พูดง่ายๆก็คือคณะผู้สังเกตการณ์นานาชาติ ฟังดูดีใช่ไหมครับ ฟังดูเหมือนเป็นกลาง เหมือนมาเพื่อตรวจสอบความจริง แต่กองทัพไทยให้ข้อมูลที่น่าขบคิดอย่างยิ่งครับว่า การปรากฏตัวของคณะ IOT ในพื้นที่พิพาทมันเป็นการเข้ามาในพื้นที่อย่างผิดธรรมชาติ เพื่อสร้างภาพลักษณ์ คำนี้สำคัญมากนะครับ ผิดธรรมชาติเพื่อสร้างภาพลักษณ์ มันหมายความว่าอะไร ผิดธรรมชาติยังไง สร้างภาพลักษณ์เพื่ออะไร นั่นหมายความว่าการเข้ามาของพวกเขา มันไม่ได้เป็นไปตามขั้นตอนปกติ ไม่ได้มีการประสานงานกับฝ่ายไทยอย่างที่ควรจะเป็น และที่สำคัญที่สุดมันเหมือนกับการจัดฉาก เหมือนกับการเชิญแขกมารอดูละคร แล้วก็สร้างสถานการณ์ปะทะขึ้นมา เพื่อให้คณะ IOT เหล่านี้ได้ถ่ายภาพ ได้เก็บข้อมูล และได้เป็นพยานบุคคลที่จะใช้ในการกล่าวหาประเทศไทย บนเวทีโลกว่าไทยเป็นฝ่ายรุกราน เห็นภาพชัดขึ้นไหมครับ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วที่คณะผู้สังเกตการณ์นานาชาติจะไปอยู่ถูกที่ถูกเวลาในจังหวะที่จะมีการปะทะกันพอดีเป๊ะ มันเหมือนกับว่ามีคนนัดแนะกันมา มีคนวางแผนเอาไว้ล่วงหน้าทั้งหมด เพื่อสร้างหลักฐานเท็จ เพื่อสร้างความชอบธรรมจอมปลอมให้กับตัวเอง และเพื่อตอกย้ำทฤษฎีนี้ให้หนักแน่นยิ่งขึ้นไปอีก เราต้องมองไปที่การเคลื่อนไหวของกัมพูชาหลังจากนั้นครับ ในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฝ่ายกัมพูชาไม่ได้พูดเฉยๆแล้วนะครับ แต่ได้ลงมือทำจริง ด้วยการเชิญคณะทูตานุทูตจากนานาชาติ และตัวแทนจาก UN ประจำกรุงพนมเปญเข้ามารับฟังการสรุปเหตุการณ์ปะทะชายแดน แน่นอนครับว่า เนื้อหาในการสรุปนั้นก็คือการชี้นิ้วกล่าวหาว่าประเทศไทยเป็นฝ่ายผิดแต่เพียงผู้เดียว พวกเขาใช้ข้อมูล อาจจะเป็นภาพถ่ายหรือคลิปวิดีโอที่ได้มาจากคณะ IOT ที่ไปรออยู่ในที่เกิดเหตุนั่นแหละครับ มานำเสนอต่อประชาคมโลก เพื่อสร้างภาพว่าตัวเองเป็นผู้ถูกกระทำ เป็นการเดินเกมบนเวทีโลกอย่างชัดเจน เพื่อกดดันประเทศไทย และเพื่อปูทางไปสู่การฟ้องร้องในระดับที่ใหญ่ขึ้น
ดังนั้นเมื่อเราเห็นภาพของสองมุมมองที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ฝั่งหนึ่งบอกว่าถูกยิงก่อน อีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าตัวเองถูกยิงก่อน แต่ฝั่งของไทยเรามีหลักฐานแวดล้อมที่ชวนให้สงสัย ถึงการมีอยู่ของกลุ่มบุคคลที่ สาม ที่เข้ามาในพื้นที่อย่างมีเงื่อนงำ มันจึงนำเราไปสู่จุดที่พีคที่สุดของเรื่องราวในวันนี้ครับ นั่นก็คือเกมการทูตที่มันซับซ้อนซ่อนเงื่อนยิ่งกว่าที่ตาเห็น มาถึงตรงนี้เราต้องมาเปิดคำถามที่สำคัญที่สุดกันแล้วล่ะครับ ถ้าหากคำกล่าวอ้างของกองทัพไทยที่ว่ามีคณะ IOT ที่มาสร้างภาพลักษณ์มันเป็นความจริง นั่นจะหมายความว่าอะไร มันหมายความว่าการปะทะกันในครั้งนี้ มันอาจจะไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งซึ่งหน้า แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของแผนการที่ถูกวางเอาไว้ล่วงหน้าอย่างเป็นระบบ เป็นแผนการที่จะสร้างหลักฐาน สร้างความชอบธรรม และสร้างเรื่องราวขึ้นมา เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการฟ้องร้องประเทศไทยโดยเฉพาะ นี่ไม่ใช่เรื่องของกระสุนปืนอีกต่อไปแล้วครับท่านผู้ชม แต่มันคือสงครามข้อมูลข่าวสาร หรือ information warfare เต็มรูปแบบ เป็นเกมการทูตที่ทั้งสองฝ่ายกำลังพยายามช่วงชิงความได้เปรียบ พยายามสร้างเรื่องเล่า หรือ narrative ของตัวเองให้ประชาคมโลกเชื่อให้ได้มากที่สุด ฝ่ายหนึ่งเตรียมพยาน เตรียมกล้อง เตรียมเวทีแถลงข่าวไว้พร้อมสรรพ รอแค่เสียงปืนดังขึ้นเป็นสัญญาณ แล้วก็เดินเกมตามสเต็ปที่วางเอาไว้ทันที ในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่ง คือประเทศไทยของเรากำลังพยายามบอกกับโลกภายนอกว่า เฮ้ย สิ่งที่คุณเห็น มันอาจจะไม่ใช่ความจริงทั้งหมดนะ มันมีเบื้องลึกเบื้องหลัง มันมีการจัดฉาก มันมีกลุ่มคนที่เข้ามาในพื้นที่อย่างไม่โปร่งใส ความซับซ้อนของสถานการณ์มันอยู่ตรงนี้แหละครับ มันทำให้คำถามที่เราตั้งไว้ตอนแรกว่า ใครเป็นคนเริ่มเนี่ย มันมีความหมายที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าเดิม คำถามที่ว่าใครเริ่มก่อน มันอาจจะไม่ได้หมายถึงว่าใครเป็นคนลั่นไกปืนนัดแรก แต่มันอาจจะหมายถึง ใครกันแน่ที่เริ่มวางแผนเรื่องทั้งหมดนี้ก่อน ใครกันแน่ที่เป็นคนเขียนบทละครฉากนี้ขึ้นมา และใครกันที่เปลี่ยนความขัดแย้งตามแนวชายแดนให้กลายเป็นเครื่องมือทางการเมืองระหว่างประเทศ นี่คือเกมที่เดิมพันด้วยเกียรติภูมิและอธิปไตยของชาติ เสียงปืนที่ดังขึ้น อาจจะเป็นเพียงแค่การแสดงฉากหนึ่งเท่านั้น แต่สงครามที่แท้จริง มันกำลังต่อสู้กันอยู่ในห้องประชุมทางการทูตและบนหน้าสื่อทั่วโลกนั่นเองครับ และนี่ก็คือบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นครับ เราได้เห็นเหตุการณ์ปะทะที่ช่องบก ตามมาด้วยปฏิกิริยาที่รวดเร็วจนน่าสงสัยของกัมพูชา ที่ประกาศจะฟ้อง UN ทันที และเราก็ได้เห็นคำชี้แจงจากฝั่งไทย ที่เปิดโปงถึงความไม่ชอบมาพากลของการมีอยู่ของคณะ IOT ซึ่งอาจจะเป็นตัวแปรสำคัญที่บ่งชี้ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดนี้อาจจะเป็นการจัดฉาก ข้อพิพาทนี้จะเดินทางไปในทิศทางไหนต่อ ยังไม่มีใครบอกได้ มันอาจจะไปจบลงที่ศาลโลกจริง ๆ หรืออาจจะมีการเจรจาทางการทูตเพื่อหาทางออกในภายหลัง แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนก็คือ ความสัมพันธ์ระหว่างไทยและกัมพูชา ได้เกิดรอยร้าวครั้งสำคัญขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ เรื่องราวในวันนี้ สอนให้เรารู้ว่าในสถานการณ์ความขัดแย้งที่ข้อมูลข่าวสาร ถูกนำเสนอออกมาจากหลายฝ่าย ความจริง มักจะไม่ได้ขาวหรือดำสนิท แต่มันมักจะซับซ้อนและมีสีเทาซ่อนอยู่เสมอ หน้าที่ของเราในฐานะผู้เสพข่าว ก็คือการรับฟังข้อมูลให้รอบด้าน คิด วิเคราะห์ แยกแยะ และอย่าเพิ่งด่วนตัดสินอะไร จากสิ่งที่เราเห็นเพียงแค่ฉากหน้าเท่านั้น และนี่คือทั้งหมดของการเจาะประเด็นเดือดในวันนี้ครับ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ คิดว่าใครกันแน่ที่เป็นฝ่ายเริ่ม และเกมการทูตครั้งนี้จะจบลงอย่างไร ลองคอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้นะครับ ถ้าชอบเนื้อหาการสรุปข่าวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ